อากาศสวัสดีคนทุกท่านหลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนนี้คุณอยู่กับตัวละครของ Baldum นะครับ ก็ เป็น Baldum roam นะครับ มันก็ต้องเป็น roam อยู่แล้วนะ <laughs> ก็เอามาแก้ทางตัวของม้าป่านะครับ เกมนี้มีม้าที่เป็นป่าแล้วฝั่งตรงข้ามนะครับ เอา Baldum มาแก้นะ มันมาก็งัดแม่งเลยนะครับ <laughs> ขออภัยในคำหยาบนะ ก็บางครั้งก็มีคำหยาบบ้างเล็กน้อย ถึงปานกลาง <laughs> เกมนี้มีอเลเตอร์ด้วยนะครับ ก็เอามาล็อกตัวของม้านั่นแหละ แล้วมึงจะดึงกูทำไมเนี่ย ฮัลโหล ไม่มีอะไรทำก็มาช่วยตัวของป่าเราตี object ก่อนก็ได้นะครับ ให้เดินเกมไวๆเนาะ ที่จริงเราควรจะเดินกับ mage นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก นะครับผม ถ้ามึงเดินมาซอยนี้นะ ถ้ามึงเดินมาซอยนี้มาก็กี้นะพี่โดนผมแล้ว โอ้ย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 เริ่มเจ็บแล้ว ต้องใช้ flicker แหละ โอ้โห อยู่กันแบบเบิ่มๆนะ
Our Dragon Lane Tower is under attack. Nice!
มังกรจะเกิดนะอีก30กว่าวิเนาะก็ไปโซนแถวมังกรก่อนก็ได้นะครับ ยังไงเขาต้องมา มังกรกันอยู่แล้วนะ แต่ เรายังไม่มีล้างนี่ดิ แกมันจะเวล4อ่ะ มึงเพิ่งเวล3 มันเพิ่งเวล3จะบอกมันเวล4มันตายเป็นไหมไอ้แก๊กเนี่ย ตอดเลือดมันไปก่อน ให้มันโซนไม่ได้ นะครับ โอ้ยเรียบร้อยซิลแตก ยิงไป โดนล็อกอย่างนี้พี่ไม่น่าจะรอดนะ มึงมาทำไมเนี่ย มึงมาทำไมเนี่ย ฮัลโหล กลายเป็นกล้องไปซะ กลายเป็นผักไปซะพวกมึงอะ โอ้ กูก็ตายว่ะ <laughs> แต่ก็แรกอะคุ้มสิ นะครับผม แทงแรกกับเมดเนาะ ก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละ ที่จริงเราไม่น่าโถมอะไรขนาดนั้นเนาะ แล้วลิงกูห้าวอะไรวะเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ชิ้นต่อไปที่ผมจะออกเป็นล้างแล้วกันนะครับ เกมนี้มีแกงเนาะ ไม่ได้ออกล้างนะเพื่อนจะแบบด่าสรรเสริญเนาะ ไม่ดีนะครับ ออกล้างไปก่อน ฮันนั่นนั่นแน่ เอางี้เลยเหรอ มึงเอาอย่างนี้เลยเหรอพี่ชาย ฝังไหม พี่ตายเป็นไหมพี่ มึงจะถืออะไรขนาดนั้น เอาอีกแล้ว โอ้ อ่ะมาเริ่มใหม่นะครับ
Has disappeared.
เราขึ้นไปรับเลนบนก่อนก็ได้นะเลนบนเหมือน creep จะเข้านะครับ และ creep ตัวนี้ซะด้วย โอ้โหถามจริง นะมึงกลายเป็นผักซะนะมึงอะ เออกูโดนฮอนคูอีกแล้ว อืม อืม อืมตอดไป เฮ้ย มันรอดได้จังใดแล้วสู
Our Slayer Lane tower is under attack.
อ่ะเลื่อนน้อยนะวางกลับบ้านก่อนได้เนาะอย่าเพิ่งไปรีบร้อนนะ เกมนี้เอามาแก้มานะแต่ ไม่เจอม้าเลย <laughs> เจอแต่แกกนะครับ
I am never alone.
อาชิ้นต่อไปออกเป็นเกาะไฟแล้วกันนะครับเอามาเผาเนาะ เอามาเผาแบบเบิ่มๆนะครับ มันก็ไม่ได้เผาเยอะอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็เอามาช่วยได้นะครับ เล่นโลมพยายามคุมแม่น้ำนะคุมพุ่มดีๆนะเพื่อจะได้เล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับผม ช่วยเมทเคลียร์คีมนะ โอ้กูโดนอีกแหละ กูโดนแต่มึงเนี่ยออกมาเร็วลูก เออมันตายเป็นไม้ได้ตัวนั้นอะ ลิงต้องทุบแล้วเพื่อน สวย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  รอดูผลงานโอ้โห หล่อเท่บอกเลย เอ้าเราไม่ไล่สุดวะ
I am never alone.
Late game ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ คือมันไม่มีใครแบบเคลียร์ลาวิวเลย ลาวิวนี่คือแบบเบิ่มๆนะ
I roam wherever I please.
Dragon has been defeated.
Soul burns bright.
เก็บงัดไว้รอมาก็ได้นะยังไงม้ามันก็แพ้งัดของเรานะ skill หนึ่งนะครับ งัดทีนี้คือแบบกรีดบอกเลยว่าม้ากรีดแน่นอน ไม่เก็บแล้วงัดงงอะ นั่นคือ carry เกมนี้เล่นเหมือน off เลย <laughs> เล่นแม่งไม่ได้กลัวม้าเลย
I roam wherever I please.
carry เราไม่ได้กลัวม้าเลยนะ ไม่มีอะไรทำก็ช่วยป่าตี object ก่อนก็ได้นะครับคือมันว่างอะช่วงนี้นะ ลิงว่าแบบเอาอีกแล้วนะ พยายามเอาป้อมกลางก็ได้นะเกมจะได้เล่นง่ายๆเนาะ ลุกมึงต้องการอะไรจากกูเนี่ย เออสวย ลิงค่อนข้างเกิดมากแล้วคือเงิน 6,000 เลยเนาะ ก็ <laughs> ห่างจากเรา 3,000 นะคิดดูดีขนาดทีมเดียวกันนะเนี่ย นะซิล โอ้ซิลก็เกิด อะไรอะไรมันก็ดีไปหมด โอ้แทงอย่างกูไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมเกมนี้ โอ้ยโดนอีกแหละ เกมนี้คือแบบนำจัดๆนะแต่ไม่รู้ว่า late game จะได้หรือเปล่านะครับผม แต่เกมนี้มาก็เล่นไม่ได้แล้วแหละมีอเลเตอร์กับ Baldum เนาะ โดนแก้ง่ายๆเลย นะครับผม ก็ตีคีบไปนะเปิด object เนาะ ทำให้เกมมันนำไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตีโคตรจะนานเลย <laughs> นี่ขนาดตี4คนนะเนี่ย เราไป จิ้มจุ่มแก๊กกันดีกว่านะ แต่ซิลกูเนี่ยโดนจิ้มจุ่มอ่ะ จิ้มจุ่มแก๊ก ช่วยชีวิตมันด้วยเป็นไงล่ะ <laughs> เรานี่มันไม่เข้าขาจริงๆเลย แล้วไหนม้า เอา Baldum มาแก้ม้าแต่ไม่เจอม้าเลย ม้ามันไปไหนของมันวะ อ๋อนี่ไงม้า โดนอีกแล้วลาวิวตัวนี้ค่อนข้างแม่นมากนะครับคือแม่นแบบแม่นเวอร์เลย โห มันก็ซอยเราที่เหมือนกันบอกตรงๆเลือดน้อยขนาดนี้ กลับบ้านก่อนได้นะ นะครับผมก็กลับบ้านก่อนก็ได้นะครับ
A few moments later.
โมเรียบร้อยและทอนกูวิ่งไปขนาดนั้น โดนล็อกไปดิ ม้ากูฝั่งม้าก่อน ม้ายังไงครับพี่ม้า พี่ม้าพี่ม้าพี่ม้าจะไปไหนแล้วพี่ม้า เกลี้ยงนะครับ ไฟเมื่อกี้เหมือนเราไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ เหลือลาวิวตัวเดียวก็น่าจะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะครับน่าจะจบเกมแบบ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูจะไม่มีบทบาทเลยโอ้ อะไรวะ ก็จบไปแล้วสำหรับการเล่นตัวของ Baldum นะครับก็เอามาแก้ทางม้าได้นะ Baldum นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแก้ทางม้าได้ ตรงสายนะครับคือม้ามันมาแล้วก็แค่งัดนะ
It's not the size of the
แค่งัดแค่ฝั่งแค่นี้ม้ามันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ก็เอาไปคนละ1ไลค์นะพวกมึงเก่งกันเกินนะ <laughs> โอ้โหและ damage เวอร์วังมาก คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ